วันนี้มาที่ร้อยเอ็ดค่ะ และจะมาเช็คอินเข้าพัก ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตามเราไปดูค่ะว่าโรงแรมจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันค่ะเราเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ อุ้ยดูค่ะ อุ้ยโรงแรมกว้างใหญ่จริงๆ ดูนะคะ โรงแรมเขาใหญ่จริงๆตรงล็อบบี้นะคะ ทางเข้าไปล็อบบี้ค่ะ มีแขกมานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดูเขาจัดไว้สวยจริงๆ ใครมาต้องมาถ่ายรูปจุดนี้ก่อนละค่ะ ฝั่งนี้เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของร้อยเอ็ดค่ะ หอโหวดร้อยเอ็ดหรือร้อยเอ็ดทาวเวอร์นะคะ ไปค่ะเราไปเช็คอินกันนะคะว่าเป็นยังไง อู้แต่อดใจไม่ได้เลยค่ะ ตรงเนี้ยดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวต้องถ่ายรูปซะละ เราให้เช็คอินเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวพาชมส่วนอื่นๆค่ะ ได้ห้องพักแล้วนะคะ วันนี้ เรานอนที่ชั้น2ว่างั้น เพราะว่าเขาบอกว่าห้องเต็มแขกเยอะค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์ ทั้งมีงานเลี้ยงแล้วก็งานแต่งงานที่โรงแรมนี้และก็ละแวกใกล้เคียงนะคะ เพราะฉะนั้นโรงแรมก็เลยเต็ม เพราะเราขอชั้นสูงกว่านี้เขาบอกเต็มหมดแล้วนะคะ แล้วน้องเขาบอกว่าอาหารเช้าบุฟเฟ่มาตรงนี้เลยค่ะ เริ่ม 6 นาฬิกาถึง10 นาฬิกานะคะโรงแรมแต่งไว้สวยจริงๆ นะคะ เขามี coffee shop ด้วย น้ำเพชร coffee shop นะคะ ตรงนี้ก็แต่งไว้สวย สวยมากเลย เห็นไหมคะ สวยจริงๆ เราได้ห้องพักอยู่ชั้น2นะคะ นะคะ บอกเป็นห้องที่ 230 ตามลูกศรไปก่อนค่ะ ลูกศรชี้บอก 230 อยู่ตรงนี้ค่ะ เปิดห้องออกมาแล้วนะคะ ต้องใช้กุญแจเสียบตรงนี้ สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เดินเข้ามาค่ะ อุ้ยตรงนี้เป็นชั้นวางสิ่งของต่างๆ และมีกระจกเงาบานใหญ่ค่ะ มองไปด้านโน้นก็เป็นเตียง เตียงใหญ่ เตียง king size นะคะ โคมไฟหัวเตียง เขาบอกเพชรรัตน์การ์เด้นโฮเทล แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวี ค่ะ มีแก้วน้ำ มีรูปภาพติดผนังนะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นอะไรเนี่ยดูตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นมีอะไร มีน้ำเปล่า2ขวด อันนี้คงจะฟรีหรือเปล่าคะไม่แน่ใจ แล้วก็ด้านโน้นมีของขบเคี้ยวมีเครื่องดื่ม ตรงนั้นน่าจะเอาไว้ขายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดูนะคะ ด้านนอกเป็นยังไง มองลอดหน้าต่างออกไป ว้าว นี่ค่ะ
View.
ยังไม่มืดนะคะ
Oh, swimming pool, that also.
ดูค่ะ ใช่ค่ะ
Oh.
ตรงนี้ แต่ว่าเราอยู่ชั้น2นะคะ ตรงนี้มองออกไป หลังคาตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มองออกไปทางโน้นค่ะ
Today family day.
โอ้ย ดูสระว่ายน้ำ เด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะให้ผู้ปกครองนั่งดื่มนั่งรับประทานอาหารได้อยู่รอบๆสระนะคะ อุ้ยดีงามค่ะ เนี่ย ด้านนี้ อุ้ยดีงามนะคะ อันนี้คือวิวมองลอดหน้าต่างห้องพักของพวกเราออกไปนะคะ ถ้ามองมาด้านนี้ก็เป็นเตียงนอน รอดูนะคะว่าที่นอนจะเป็นยังไง จะนุ่มจะแข็งจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะรายงานหลังจากที่นอนแล้วนะคะ ดูฝั่งนี้นะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้มีผ้าเช็ดตัวผืนเล็กผืนใหญ่ แล้วก็มีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเลยค่ะ มีไม้แขวนเสื้อผ้า ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เห็นนะคะ ก็เลื่อนประตูเปิดปิดอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ นี่ก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้ ก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ คือไม่ได้หรูหราหมาเห่าอะไรนะคะ แต่ก็พอหลับนอนได้ ส่วนห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างมือล้างหน้าอยู่ตรงนี้ เขาก็มีเตรียมของใช้ มีสบู่ มีหมวกอาบน้ำ แชมพูสระผม ครีมนวดผม เตรียมไว้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส้วมนะคะ อีกด้านนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนี่ค่ะ ก็จะมีฝักบัวอยู่ตรงนั้นนะคะ คือภาพรวมโรงแรมก็ไม่ได้ใหม่ ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ก็ใช้ได้ค่ะ ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น ร้อยเอ็ดค่ะ สระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ เดินเข้ามาบริเวณนี้ ถ้ามองเข้าไปด้านในก็จะเห็นเป็นห้องอาหารเป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ส่วนนี้เป็นการ์เด้นพูล สวนน้ำเพชรรัตน์ค่ะ แล้วก็มีกฎระเบียบต่างๆ เขาเขียนแจ้งไว้อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วพิเศษสุดห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาค่ะ และค่าบริการลงสระว่ายน้ำ ถ้าไม่เป็นแขกที่พักในโรงแรม ก็จ่ายคนละ 50 บาทนะคะ สระเปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ ดูสระว่ายน้ำเขาที่เมื่อสักครู่เรามองลงมาจากห้องพักของพวกเรานะคะ เดินลงมาข้างล่างก็จะประมาณนี้ค่ะ เช้านี้ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นร้อยเอ็ดนะคะ มองลงไปข้างล่าง ซึ่งตอนนี้เรายืนอยู่ที่ชั้น2ค่ะ เป็นห้องอาหารนะคะ เดี๋ยวลงไปรับประทานอาหารเช้ากันค่ะ เราเดินบันไดลงมาจากชั้น2นะคะ ซึ่งเป็นห้องพักของพวกเรา นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นชั้นที่1ชั้นล็อบบี้ มองไปฝั่งนี้ ทางด้านโน้นที่มีรูปหัวใจแดงๆ ก็เป็นห้องอาหารเช้านะคะ ไปกันเช้านี้ที่ล็อบบี้นะคะ ก็ว่างเปล่าเหมือนกับแขกออกไปทำธุระส่วนตัวกันเป็นส่วนมากค่ะ ตรงนี้ รูปหัวใจสวยนะคะ มาเดินเข้ามาในห้องอาหารของเขาว่าเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเขาจัดอาหารอะไรไว้บ้าง ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าเขาจัดอาหารเช้าบุฟเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูค่ะว่าบุฟเฟ่มีอะไรให้พวกเรารับประทานกันบ้างค่ะ ดูเขาจัดเคาน์เตอร์อาหารไว้เยอะแยะเลยค่ะ โอ้โห หลายหม้อจริงๆ เยอะมากนะคะ ส่วนที่นั่งของแขกก็นั่งอยู่ประมาณนี้ นะคะ แต่ถ้าแขกเป็นร้อยเนี่ยที่นั่งแถวเนี้ยคงไม่พอละค่ะ แต่ว่าอาหารเขาจัดไว้เยอะจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ไข่ดาว หม้อนี้คืออะไรคะ อุ้ยเป็นต้มจืดแกงจืด เหมือนผักกาดดองอะนะคะ มาดูหม้อนี้ค่ะ หม้อนี้ ผัดเผ็ดหรือเปล่าเนี่ย ดู โอ้ตักไว้เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ผัดผักนะคะ มาด้านนี้ ข้าวสวย แล้วก็มีข้าวต้มหรือเปล่าฝั่งโน้น เดี๋ยวเราไปดูนะคะ แต่ตรงนี้เป็นไข่ต้มค่ะ มีไข่ต้มแล้วก็เตรียมซอสต่างๆไว้ ตรงนี้ก็เตรียมช้อนเตรียมส้อม กระดาษ เช็ดปาก ฝั่งนี้ก็เป็นจานเป็นถ้วยกาแฟนะคะ มาดูด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงทั้งหลาย หน้าตาคล้ายเครื่องปรุงข้าวต้มนะคะ ไปดูค่ะ ข้าวต้มแน่นอน ข้าวต้มหมูนะคะ มาด้านนี้ค่ะ เป็นอะไรอาหารฝรั่ง มีไส้กรอก โอ้เขาทำไว้เยอะจริงๆนะคะ ด้านนี้ก็เป็นไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง อันนี้คืออะไรคะ ปลากรอบ เนี่ยค่ะ ให้ทานกับข้าวต้มข้าวสวยหรือเปล่าคะ อันนี้ก็เป็นต้มจืดผักกาดดองนะคะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะดูหม้อต่างๆที่เขาจัดไว้ เยอะจริงๆนะคะเดี๋ยวไปเดินดูเคาน์เตอร์อื่นกันบ้างว่าเขามีอะไรนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำเปล่าน้ำดื่มนะคะใส่น้ำแข็งไว้ด้วย เตรียมแก้วไว้พร้อมใครอยากดื่มอะไร แต่น้ำเปล่ามีทั้งน้ำที่เย็นและไม่เย็นอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรคะ อ๋อสลัดหรือเปล่าคะ สลัดค่ะมีมะเขือเทศ มีแตงกวา โอ้มีถั่วแดง ผักรวม มีแตงนะคะ ด้านนี้ก็เป็นผัก นะคะ เป็นสลัดมีผลไม้สดด้วยแตงโมแอปเปิ้ล แล้วก็ เมลอนนะคะ นี่เป็นกาต้มน้ำหม้อใหญ่เลย มุมนี้เป็นมุมกาแฟเป็นมุมเครื่องดื่มนะคะส่วนด้านนี้ก็เป็นขนมปังเขาบอก กรุณาปิ้งขนมปังก่อนทาเนยและแยมนะคะ ค่ะเตรียมไว้ อาหารเช้าก็จัดไว้เยอะนะคะจัดไว้เยอะจริงๆอาหารเยอะด้วย นะคะ เนี่ยดูฝั่งโน้น ไปค่ะเดี๋ยวรอดูว่าเราจะรับประทานอะไรกันบ้างนะคะเริ่มต้นอาหารเช้าของเราด้วยผลไม้รวมนะคะมีแอปเปิ้ล แตงโมแล้วก็เมลอนค่ะ มีชาร้อน ไข่ต้มนะคะเป็นชาจีนกลิ่นมะลิค่ะ เห็นนะคะ มาค่ะมาทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ดูค่ะอันนี้เป็นห้องอาหาร ที่เขาบริการขายอาหารด้วยขายเครื่องดื่มมีไอศครีมแล้วก็ถ้าช่วงเช้าก็จัดอาหารบุฟเฟ่ตรงเนี้ยนะคะ ที่นั่งเขาก็จะประมาณนี้ถ้ามีแขกเยอะแขกเข้ามาพักเต็มโรงแรมเลยที่นั่งรับประทานอาหารเช้าตรงนี้ก็คงไม่พอละค่ะ แล้วก็ด้านนี้เขามีลิฟต์นะคะเป็นลิฟต์แก้วค่ะ โรงแรมเขามีทั้งหมด4ชั้นนะคะ ดูค่ะมองขึ้นไปด้านบน ดูหลังคาตรงฝ้าเพดานตรงนั้นแสดงถึงความเก่าแก่และยาวนานของโรงแรมนี้นะคะ ไม่ค่อยได้รับการทำความสะอาดเท่าไหร่ ส่วนห้องพักก็อยู่ นี่ค่ะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ยื่นออกไปฝั่งโน้นนะคะเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่2ของพวกเราที่มาพักโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นร้อยเอ็ดนะคะ ก็กำลังจะมารับประทานอาหารเช้าซึ่งวันนี้เขาก็บอกว่าจัดอาหารเช้าบุฟเฟ่เช่นเคยนะคะ จากเมื่อวานเขาจัดอาหารเช้าไว้เยอะมากค่ะ เลยนะคะแต่สังเกตว่าแขกในวันนี้หรือเช้าวันนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่นัก ค่ะด้านนี้เขาก็จะจัดไว้ ประดับประดาตกแต่งสวยงามประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเดินทะลุไปด้านโน้นก็จะเป็น ลงไปสระว่ายน้ำ วันนี้ก็อาหารเช้ามื้อสุดท้ายของพวกเราที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อาหารเขาก็จัดไว้ คล้ายๆอาหารทุกวันนะคะ พวกเรามาที่นี่2 วันก็อาหารเหมือนเดิม มีข้าวสวยแล้วก็อาหารไทย ผัดผักต้มยำอะไรประมาณนี้ ส่วนขนมปังอาหารฝรั่งก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้น้ำร้อนผลไม้ นี่ค่ะ ก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณอาหารเช้าจากโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะนี่ค่ะ สัมภาระพร้อมคนพร้อม ทุกอย่างพร้อมค่ะ เรามานอนที่นี่2 คืนนะคะ ถ้านอนห้อง2 คนนี่คืนละ750 บาท รวมอาหารเช้า2 ท่านนะคะ ก็ดีค่ะ ก็ตามสไตล์ชาวอีสานหรือโรงแรมตามต่างจังหวัดทั่วๆไปนะคะ การต้อนรับขับสู้ก็สไตล์อีสานอยู่แล้ว ใคร มาเยือนก็เป็นมิตร การต้อนรับดีค่ะ นะคะ แล้วก็ส่วนโรงแรมถึงจะเก่าไปหน่อย แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ พวกเราก็นอนหลับสบาย ทำเลก็ดีไปมาก็สะดวก มีสถานที่ต่างๆห้องอาหารหรือที่ท่องเที่ยวต่างๆ อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมมากนักค่ะ ตอนนี้ก็ต้องพูดคำว่า bye bye โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ bye bye ค่ะ